สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Channel Believer สามหกเก้า ซึ่งคลิปนี้จะเป็นคลิปของดาวราหูย้ายราศีนะครับ จากราศีพฤษภเข้าสู่ราศีเมษนะครับ ในเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เดี๋ยวจะบอกวันที่อีกครั้งนะครับ ส่งผลกระทบอย่างไรกับคนราศีกันแล้วก็ลัคนากันนะครับ สามารถฟังได้ทั้งสองรูปแบบครับ ก่อนอื่นกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่อง Channel ของเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับใครที่ต้องการดูดวงส่วนตัวสามารถแอดไลน์ดีมาที่ believer หกสิบเก้า ซึ่งจะมีค่าครู สามารถสังเกตได้จากท้ายของหัวข้อชื่อเรื่องรวมถึงด้านล่างของคำอธิบายใต้คลิปแอดไลน์ดีมาถามค่าครูได้ครับ โอเค อ่า เรามาดูกันเลยนะครับ อันนี้จะ มืดทะมึนทะมึนหน่อยเนื่องจากว่าผมทำให้มันดักๆเนาะ เพราะดาวราหูคือเงานะครับ แต่หลายคนเนี่ยเข้าใจผิดว่าดาวราหูคืออุบัติการณ์หรือ ปรากฏการณ์บนท้องฟ้าในทางดาราศาสตร์อย่างเดียวคือราหูอมจันทร์ราหูอมอาทิตย์อย่างเงี้ยครับ แต่ตามจริงอ่ะมันมันไม่ใช่ อ่ามันมันเป็นกรณีหนึ่งแต่ไม่ใช่ทั้งหมด คืออย่างนี้ อ่าเรา เราจะเห็นราหูได้นอกจาก สุริยคราสก็คือกลางคืนครับ ทุกคนไม่ไม่รู้ว่าดาวราหูคือราหูคือกลางคืนนะครับ และก็พุธกลางคืนด้วย ตามจริงมีนะครับ พุธกลางคืนหลายคนบอกว่าเอ้าถ้ามีพุธกลางคืนก็ต้องมีวันจันทร์กลางคืนอาทิตย์กลางคืนสิ ใช่มีหมด แต่ว่าเขาโบราณอาจารย์เนี่ยได้เล็งเห็นไม่งั้นเขามาพูดหรอกครับว่าคือโบราณเก่าเนี่ยฉลาดแล้วก็ตกผลึกมากเลย เก่งมากเลย โหรสมัยนี้อย่าไปเชื่อมากมายครับ เพราะว่าคนที่เก่งจริงอ่ะเขาอายุมากกันหมดแล้วนะครับ บางคนก็จากไปแล้วหลายคนเลยนะครับ ด้วยอายุเนาะ ทีนี้หรือผู้อาวุโสนะครับ ดังนั้นเนี่ยก็พอ พอ คือเขาเรียกว่ามันมันก็เก่งระดับหนึ่งอะแต่ไม่ลึกซึ้งเหมือนคนโบราณนะครับ เพราะว่าเขาเขามีต้นฉบับไงเขาเขาสืบต่อกันมาเยอะนะครับ แต่สมัยนี้เป็นการเรียนรู้กันเองเยอะกว่านะครับ ที่จะเป็นการสืบทอดต่อกัน เคล็ดลับมันก็จะไม่ค่อยมีเนาะประมาณนี้นะครับ แต่ว่าไม่ใช่ว่าไม่แม่นหรือไม่ดีไม่ไม่ใช่อย่างนั้นนะครับ แต่หมายความว่า เขาจะลึกซึ้งมากกว่าแค่นั้นเองเนาะทีนี้เรามาดูกัน ดาวราหูเนี่ยหมายถึงไม่ใช่แค่เงาของโลกอย่างเดียวนะครับ คือบางคนก็ได้ยินว่าอ่ะราหูเป็นเงา เกตเป็นคราสตามจริงมันไม่ใช่แค่เงาแต่มันหมายถึงซีกโลกที่มืดนะครับคืออย่างนี้เราดูปรากฏการณ์ทางดาราศาสตร์ที่แท้จริงของจักรวาลนี้ โลกเราหันหน้าเข้าหาดวงอาทิตย์ คือด้านสว่างใช่ไหมครับคือเราจะเป็นเอเชียแล้วตรงกันข้ามของเอเชียคืออะไร อเมริกาใช่ไหมครับพอเอเชียหันหน้าเข้าหาดวงอาทิตย์ก็จะเป็นสว่างคือด้านอาทิตย์เขาเรียกว่าด้านอาทิตย์แต่พอ อเมริกาจะกลายเป็นด้านมืดด้านมืดก็คือดาวราหูนี่ไงเห็นไหมครับแต่ถ้า พอโลกในหนึ่งวันเนี่ยพอสิบสองชั่วโมงผ่านไปใช่ไหมครับ ก็จะกลายเป็นว่าค่อยๆค่อยๆซึมซับแสงสว่างไปเรื่อยๆนะครับก็จะมีจุดสว่างขึ้นเรื่อยๆกลายเป็นว่าอเมริกาสว่าง ทางเอเชียเราจึงมืดแทนเห็นไหมครับก็เกิดราหูขึ้นเห็นไหมครับกลายเป็นว่าสลับกันตลอดเวลาดังนั้นเนี่ยราหูเกิดขึ้นได้ทุกวันนะครับ ก็เป็นตรงข้ามกับอาทิตย์คล้ายๆหยินหยางครับพูดง่ายๆครับด้านหนึ่งเป็นอาทิตย์คือหยินอาหยางแต่ว่าราหูคือหยินนั่นเองเนาะทีนี้ ปรากฏการณ์บ้างที่เราเข้าใจกันเนี่ยก็คือ สุริยคราสจันทคราสนะครับก็คือ โลก โดนแสงอาทิตย์ส่องในด้านหนึ่งสมมติว่าเอเชียหรือไทยเราเนี่ยโดนอาทิตย์ส่องใช่ไหมครับก็กลายเป็นว่าด้านสว่างพอดาวจันทร์เนี่ยโคจรไวอย่างเช่นสมมติว่าโลกอยู่ตรงนี้อาทิตย์ส่องแสงมาใช่ไหมครับดาวจันทร์เนี่ยโคจรไวอยู่ใกล้โลกเนาะก็โคจรตัดวงโคจรของดวง โลกกับอาทิตย์นะครับอยู่ตรงกลางมันก็เลยกลายเป็นว่าดาวจันทร์เนี่ยไปบดบังอาทิตย์ทำให้โลกเราอะ ที่เกิดขึ้นคือสุริยคราสเกิดกลางวันไงครับถูกไหมก็กลายเป็นว่า ดวงจันทร์เนี่ยมาบังโลกนะครับก็เลยกลายเป็นว่าเรามองไม่เห็นไงใช่ไหมดวงอาทิตย์แสงอาทิตย์กลายเป็นว่ามันมืดไงนี่แหละครับก็เป็นประมาณนี้เนาะก็เลยเกิดราหูอมจันทร์เพราะว่ามันจะเกิดขึ้นกับดวงอาทิตย์ โลกแล้วก็จันทร์ใช่ไหมครับมันจะมีสุริยคราสกับจันทคราสใช่ไหมประมาณนี้เนาะก็หรือโลกเราไปบัง ดวงอาทิตย์อะไรประมาณนี้มันก็กลายเป็นว่ามันก็จะมีลักษณะของการกุมกระเลงอ่ะเออในทางโหราศาสตร์จะมีกุมกระเลงนะครับถ้าเผื่อเป็นเลงเนี่ยที่เกิดขึ้นเนี่ยมันเป็นการกุมมันก็จะไม่ค่อยเห็นไม่ได้รับแสงคาดแต่พอเวลามันเล็งเมื่อไหร่เนี่ยมันจะ ดับมันจะมองไม่เห็นนะครับ มันก็เลยกลายเป็นว่าโดนแสงคาดเต็มๆนะครับอาจจะงงนิดนึงแต่ว่าคือมันไม่มีชาร์ตให้ดูเนาะมันคือทำแบบปุบปับเนาะก็ต้องขออภัยณที่นี้ด้วยเดี๋ยวเอาไว้ คราวหน้าถ้าเผื่อมีโอกาสก็จะทำชาร์ตขึ้นมาแล้วอธิบายให้เห็นชัดๆเนาะเอาเป็นว่าประมาณนี้แล้วกันทีนี้ ขออีกนิดนึงก่อนที่จะไปการพยากรณ์เนาะเอาเป็นว่า เรา นิดหนึ่งฮินดูภารตะเนี่ยได้บอกไว้ว่าคือตำนานของเทพพระราหูบ้างไอ้เป็นเทพนะคือเทพเนี่ยคือ อ่าด้านบนเป็นยักษ์ด้านล่างเป็นนาคอันนี้คือราหูสมบูรณ์แบบแล้วนะครับก็คือมีดาวเกตกับดาว ราหูเนาะ เลขแปดกับเลขเก้าเนี่ยนะครับตามจริงอ่ะเขาเป็นร่างเดียวกันแต่ว่า แอบแทรกซึมไปกับเหล่าทวยเทพแล้วไปขโมยกินน้ำอมฤตไม่ได้ขโมยกินหรอกแต่หมายถึงแปลงเป็นเทพแล้วก็ได้กินน้ำอมฤตกับเขาอ่ะ พระจันทร์กับพระอาทิตย์เนี่ยที่ตามไล่อมเนี่ยและก็คือราหูอมจันทร์กับอมอาทิตย์เนี่ยนั่นแหละนะครับก็คือไปฟ้องพระนารายณ์พระนารายณ์รู้ก็เลยขว้างจักรตัดพระราหูออกเป็นสองท่อนเลยทำให้ ราหูกับเกตเนี่ยเป็นอิสระแก่กันจากนั้นมานะครับแต่เมื่อใดที่เขารวมตัวกันเขาจะเป็นราหูตัวนี้แหละเขาเรียกว่าราหูจอมทัพ ราหูทรงเครื่องเนาะ ประมาณนี้ก็จะมีอิทธิพล สุดฤทธิ์เลยนะครับเอาประมาณนี้แล้วกันเนาะให้เราให้ได้เห็นภาพเป็นตามตำนาน เทพปกรณัมทีนี้เราจะมาดูพยากรณ์กันบ้างนะครับในในจุดที่จะเกิดเหตุการณ์ใดขึ้นบ้างกับคนราศีกันแล้วก็ลัคนากันนะครับ ที่เรามาดูกันเลย ดาวราหูจยราศีอันนี้ผมยืมเดือนมีนาคมหกห้าที่ยังไม่ได้พยากรณ์เนาะ เดี๋ยว เรามาดูกันนะครับเพราะว่ามันมีชาร์ตไง ดาวราหูย้ายราศีวันที่สามสิบมีนาคมหกห้าเห็นไหมครับ สามสิบ สามสิบเอ็ดอยู่ในเดือนมีนาคมแค่สองวันเอง นะครับดังนั้นเนี่ย ที่ต่างจำว่าเมษายนก็ได้หนึ่งเมษาก็ได้เพราะว่าจะได้นับ เมษายนทั้งเดือนไปเลยนะครับเวลาไล่นับไปข้างหน้านับถอยหลังออกมามันจะง่ายแต่ให้จำด้วยว่าวันที่สามสิบมีนาคมนะครับดาวราหูย้ายเนาะ ทีนี้ เรามาดูกันนะครับเดิมย้อนหลังก่อน อันนี้คือลัคนาจุดกำเนิดของเราหรือราศีเกิดอยู่ที่นี่นะครับกันเนาะทีนี้ดาวราหูอยู่ในราศีพฤษภมาหนึ่งปีครึ่งเนี่ย ทำร้ายคนราศีกันอย่างมากนะครับรุนแรงเพราะอะไร ดาวราหูเป็นเจ้าเรือนอริไปอยู่ในราศีพฤษภภพสุภะซึ่งเป็นภพบุญกุศลเป็นภพสำเร็จคน กันราศีกันลัคนากันเนี่ย โอ้โหเดือดร้อนมากเพราะอะไรไหมครับทำอะไรไม่เคยสำเร็จในช่วงนี้หนึ่งปีครึ่งที่ผ่านมาปัญหาอุปสรรคมีเยอะแยะสำเร็จแต่ยากก็มีนะครับบางคนไม่สำเร็จไม่ success เลย อ่าตั้งแต่โควิดมาพูดง่ายนะครับอืมนั่นแหละ ทุกคนตกหมดเลยใช่ไหมครับอืมมันไม่ประสบความสำเร็จนะทำอะไรก็ไม่ได้ดีหรือทำสำเร็จก็จริงแต่หืดขึ้นคอเลยนะครับประมาณนี้หลังจากนี้ วันที่สามสิบมีนาคมแล้วดาวราหูจะย้ายเพราะเป็นนิดด้วยนะร้ายร้ายมากบอกเลยพอเวลาดาวราหูย้ายมาราศีเมษได้ตำแหน่งเทวีโชคอ่ะ ย้ายมามรณะดีด้วยนะครับอริลงมรณะมีข้อดีข้อเสียแต่เสียนิดเดียวนะครับดีมากกว่า ได้ตำแหน่งเทวีโชคหมายถึงเพศตรงข้าม ถ้าเป็นอยู่ในราศีตุลคือราชาโชคแปลว่าเพศเดียวกันอันนี้คือเพศตรงข้าม แปลว่าคุณจะได้ดีจากเพศตรงข้ามตรงที่ว่าอะไรอุปสรรคศัตรู อริ อริหมายถึงอุปสรรคศัตรูปัญหาต่างๆลงมรณะแปลว่าตายจาก แปลว่าแก้ไขได้แปลว่าสิ้นสุด อ่าไม่ใช่สิ้นสุดขอโทษหมายถึงการแก้ไขได้นะครับเอ่ออริมรณะแปลว่าแก้ไขได้ไม่มีศัตรูครับไม่มีอุปสรรคอืม ของในดวงชะตาผมเนี่ยได้อริมรณะเหมือนกันนะครับเป็น หมายถึงอะไร บอกว่าไม่มีศัตรูไม่ใช่มี มีบ่อยมีเยอะด้วยแต่เราเป็นคนที่ปล่อยวางเป็นคนที่ไม่ชอบมีศัตรูเป็นคนที่ไม่เสี่ยง ดาวราหูเนี่ย ดาวราหูมีสองมีสองกรณีหนึ่งคือโลภ โลภแล้วมักจะมีปัญหา ถ้าเป็นเจ้าเรือนอริไงใช่ไหมครับโลภแล้วมีปัญหา เอ่อและอีกอย่างหนึ่งคือเสี่ยงเสี่ยงแล้วเกิดปัญหาอืม คนราศีกันจะไม่ถูกกับความโลภกับความเสี่ยงเพราะเป็นภพอริไงเห็นไหมครับเข้าใจหรือยัง ดังนั้นเนี่ยคุณตัดทิ้งไปได้เลยนะครับคำว่าโลภกับคำว่าเสี่ยงนะครับคนราศีกันไม่ควร เพราะอะไรปุตตะเป็นดาวเสาร์เนี่ย ระแวงเครียดกดดันมีทำอะไรต้องมีแผนจะเริ่มแรกจะเริ่มแรกอะไร คือคนราศีกันจึงเป็นคนที่ล้มเลิกง่ายเจออุปสรรคเจอปัญหาอะไรก็ทิ้งนะครับไม่เอาไม่ไม่ก้าวไม่เดินทิ้งเริ่มใหม่ หาใหม่ เออเริ่มใหม่นะครับประมาณนี้ดังนั้นเนี่ยกว่าจะก้าวได้แต่ละขั้นเนี่ยระแวง ได้ดีช้านะครับดังนั้นเนี่ยระวัง ความโลภความเสี่ยงจะทำให้ดาวรา ขอโทษครับดาวราหูจะทำให้ดาวเสาร์เนี่ยก็คือปัญหาอุปสรรคนั่นแหละทำให้ดาวเสาร์ยิ่งเครียดยิ่งกดดันยิ่งไม่กล้าเดินนะครับยิ่งเป็นเกษตรแบบนี้ยิ่งแล้วใหญ่เลยนะครับกว่าจะก้าวแต่ละทีเนี่ยมันไม่ ไม่เอาอ่ะไม่ได้ไม่กล้าเดินไม่ยอมไม่ยอมเดินเลยนะครับไม่ยอมจะเดินไปข้างหน้านะครับจะหยุดนิ่งอยู่กับที่รอนะครับแต่ถามว่ามันดีไหมไม่ดีเนาะ เพราะว่ามันขัดแย้งกับตัวตนที่แท้จริงของคุณคุณเนี่ยเป็นดาวพุธโลนเลไวมาก ดาวเสาร์เป็นเกษตรในภพปุตตะมันเลยทำให้โลนเลลังเลนะครับ เอ่อเพราะเป็นคนที่แบบคิดแล้วคิดอีกคิดเยอะนะครับปุตตะจะเริ่มก็ไม่เริ่มสักทีก็เลยกลายเป็นว่า ระแวงไอ้วินาศเป็นดาวอาทิตย์โคจรไวมาก ก็ทิ้งเลยเจออะไรก็ทิ้งนะครับทำไม่ได้ก็ทิ้งเจออุปสรรคก็ทิ้งอ่าไม่ยอมไปไหนสักทีนิ่งอยู่กับที่เห็นไหมครับมันเป็นลักษณะนี้เลยนี่คือ ชะตากรรมของคนราศีกันหรือลัคนากันเป็นแบบนี้โดยเฉพาะคนลัคนากันนะครับมันเป็นแบบนี้ดังนั้นเนี่ย มันเป็นราศีธาตุดินช้าปักหลักยากอย่างที่บอกไปคลิปที่แล้วเนี่ย ได้รับความนิยมค่อนข้างเยอะนะครับว่า อธิบายไปแล้วว่าคนราศีกันเนี่ยเป็นราศีดินปลายธาตุ มั่นคงช้าเพราะเป็นทวิภาวะราศีเนาะกว่าจะจับหลักจับฐานยากครับอืมประมาณนี้แล้วกันทีนี้เรามาดูต่อ เมื่ออริลงมรณะแก้ไขได้ทุกอย่างนะครับแล้วดาวมฤตยูกับดาวเกต ที่ต่างว่าดาวราหูยังอยู่ราศีพฤษภนะ คือเดือนกุมภาพันธ์หกห้าน่ะ ดาวราหูกับเกตเนี่ยเป็นเจ้าธาตุลมเป็น คู่ธาตุลมในภพมรณะเปลี่ยนแปลงดวงชะตาสูงมากคือมรณะแปลว่าการเปลี่ยนแปลง ข้อดีนะเปลี่ยนแปลงแต่ข้อเสียคือเอ่อการจบจาก แล้วก็เดินทางไกลการสูญเสียการพลัดพรากกันจากลานะครับพอเวลาอริมรณะวินาศ มาอยู่ที่มรณะเนี่ยก็กลายเป็นว่าอุปสรรคปัญหานั้นจากไปอุปสรรคปัญหานั้นสามารถแก้ไขได้สามารถ พ้นภัยได้แปลว่าอุปสรรคศัตรูเนี่ยเอาพูดง่ายๆเลยนะอริมรณะก็แปลว่าศัตรูตายจากเราไปอืมพยากรณ์แบบกำปั้นทุบดินง่ายๆเลยนะครับแต่ถามว่ามีข้อเสียไหมมี อริปัญหาอุปสรรคลงมรณะยืดเยื้อยาวนานแปลว่าใครที่ไม่แก้ ปัญหานั้นจะอยู่กับเราไปนานเลยครับแล้วแก้ไม่ได้ด้วยแก้ยากกว่าจะแก้ได้ก็โอ้ลากยาวสูญเสียเยอะแยะมากมายนะครับดังนั้นเนี่ยจำไว้ว่า มันหมายถึงโรคภัยไข้เจ็บหมายถึงหนี้สินมีหนี้มีสินรีบแก้มีโรคภัยไข้เจ็บใดๆก็รีบรักษาจะได้หายนะครับประมาณนี้เพราะว่าไม่งั้นเนี่ย มันก็จะเกิดการพลัดพรากจากลานะครับประมาณนี้เนาะเข้าใจใช่ไหมดังนั้นเนี่ย เออมันก็ต้อง ไม่ใช่ว่าอริมรณะโอ้ปัญหาอุปสรรคตายจากเราไปนอนอยู่เฉยๆเราให้ปัญหามันตายจากเราไปมันไม่ใช่ครับไม่ใช่เข้าใจผิด ถ้าเราไม่ทำ ผลที่เกิดจะไม่ดี จำไว้อย่างหนึ่งว่าดวงอะ รู้เฉยๆรู้ไว้ก็เท่านั้นแหละครับดูไปก็เท่านั้นแหละ เหมือนกับคนสมัยเนี้ยวิ่งก็หาหมอดูดูแล้วก็อืมสบายใจแล้วก็จบถามว่ามันแก้ได้ไหมไม่ก็วิ่งหาหมอดูอีกเป็นร้อยรอบ หมายถึงดูไปเรื่อยๆอ่ะ ถ้าคุณ การดูไปเรื่อยๆไม่ได้ผิดนะครับแต่คุณต้องเข้าใจก่อนว่ามันแก้ไม่ได้ชีวิตเราเนี่ย เล่นจริงเจ็บจริงนะครับบอกเลยดังนั้นเนี่ยหลายคนเนี่ยเล่นๆดูแบบเล่นๆดูเล่นๆมันก็ได้เล่นๆนั่นแหละครับมันก็แก้ไม่ได้ชีวิตก็ตกต่ำอย่างนั้นนะแล้วก็มาบอกว่า เมื่อไหร่จะดีเมื่อไหร่จะดีไม่ดีสักทีหมอไหนก็เหมือนกันบอกเหมือนกันหมดไม่เห็นมันจะดีสักที เพราะอะไรเพราะคุณวิ่งหาหมอสิบหมอดูแต่คุณไม่เคยคือฟังผ่านๆฟังเอาแต่เรื่องดีๆแต่เรื่องร้ายๆไม่เคยฟังเลยนะครับ ตัวผมจึงเป็นคนที่บอกว่าช่องชแนลของเราไม่เอานะไม่อวยนะ ดีก็บอกดีร้ายก็บอกร้ายบอกไปเลยนะครับ บอกทางแก้ไปด้วยไม่ได้บอกแต่ร้ายอย่างเดียวเห็นไหมครับอืมดังนั้นเนี่ย ถ้าคุณมีสติอยู่กับปัจจุบันคุณก็จะไม่เดือดไม่ร้อนใจแต่ถ้าคุณไม่มีสติอยู่กับปัจจุบันอยู่กับความมโน มันก็ไม่เคยแก้ได้ปัญหาก็มีอยู่ค้างอยู่อย่างนั้นน่ะ คนที่ไม่รู้ดวงก็จะเป็นไปตามกรรมแต่คนที่รู้ดวงแล้วไม่ทำมันก็เป็นไปตามกรรมมันก็เป็นไปตามดวงเลย แต่ดวงไม่สามารถทำอะไรแล้วได้นะครับบางคนเนี่ยโอ้โหไสยศาสตร์เต็มที่เลยนะบางคนเนี่ยเอาวิชามาก คิดเป็นตุเป็นตะ ดวงเนี่ย ไม่ดีเลยเพราะว่าดวงดาวทำฉันใช่ไหมไม่ใช่ตัวคุณทำตัวเองเพราะอะไรดวงดาวบอกแล้วแต่คุณไม่ทำคุณไม่แก้คุณก็มีแต่แบบลันล้าคือดูไปแล้วก็อ๋อไม่ดีต่อใจเลยไม่ฟังไปหาอันดีๆดีกว่าเสพคำพยากรณ์ไปเรื่อยๆ หาคนที่มันถูกใจแต่สุดท้ายเป็นไงล่ะ มันก็แก้ไม่ได้ไงใช่ไหมครับแล้วก็วิ่งแล้วก็เดือดร้อนกระวนกระวายใจอยู่อย่างนั้นน่ะนะครับมันก็แก้ไม่ได้ไงอันนี้อ่ะขอโทษที่พูดแทงใจดำนะครับแต่ว่าอยากให้คุณเลิกสักทีกับสิ่งเหล่านั้นผมเข้าใจว่าคุณทุกข์อยู่คุณอยากฟังสิ่งที่มันดีบ้าง แต่มันก็มีดีมีเสียอยู่ตลอดเวลานะครับอยากให้พูดเรื่องดีพูดได้อยากให้พูดเรื่องร้าย ก็มีก็พูดก็บอกคือผมจะพูดประมาณแบบดีด้วยร้ายด้วยเพราะอะไรไหม ชีวิตเราอะมีทั้งดีและเสียอยู่ตลอดเวลาถ้าเผื่อพูดไปแล้วมันเข้าโอ้ฉันเป็นแบบนี้อะถ้ามันร้ายก็แก้ซะสิก็บอกข้อดีได้มันก็มีข้อดีอยู่ให้เราพลิกเพราะวิชานี้รู้ไว้เพื่อแก้ไม่ใช่รู้ไว้เพื่อ สบายใจเฉยๆนะครับถ้าคุณจะสบายใจเฉยๆ ก็ไปปรึกษาจิตแพทย์ก็ได้หรือไปกลุ่มจิตวิทยาก็ได้ให้เขาอวยคุณนะครับมันก็จบแล้วเนาะ ไปไปให้หรือให้เพื่อนก็ได้ให้เพื่อนปลอบใจอะครับจบแล้วไม่ต้องมาบางคนเนี่ยเสียเงินไปดูด้วยซ้ำ อืมเสียดายตังค์คือ ควรเอาเงินที่เสียเนี่ยไปแก้ไขดีกว่าเนาะที่เขาแก้ได้เพราะว่าวิชานี้ไม่ได้แก้ง่ายๆนะครับไม่ใช่คนปกติที่ไม่เรียนมาจะแก้ได้นะเพราะว่าคำพยากรณ์ในการแก้มัน คือเราต้องเข้าใจก่อนว่า ดาวมันทำมุม มันทำปฏิกิริยายังไงมันถึงได้ผลแบบนั้นเนาะมันก็เลยต้องแก้ตามสเต็ปตามดวงดาวเพราะมันเป็นเอกลักษณ์ของมันเนาะคือไม่ได้บอกว่า นักพยากรณ์เก่งแล้วคนคนที่แบบเออนู่นนี่นั่นไม่เก่งเหรออันนี้มันมันเก่งคนละเรื่องอะครับเก่งคนละแบบ คือคนที่ไม่ได้เรียนมาก็คือว่าไม่เก่งอะพูดง่ายถูกไหมเพราะไม่ได้ลงมาคลุกคลีถูกไหมครับอืมประมาณนั้นคนเราเก่งคนละด้านประมาณนี้นะครับ ไม่ได้อวดตัวไม่ได้ว่าตัวเนาะอืมทีนี้เรามาดูในลักษณะของจุดสุดท้ายแล้วนะครับเรามาดูในลักษณะของการที่ ดาวพฤหัสบดีอยู่ในภพอริเนี่ยปัญหาอุปสรรคเกี่ยวกับคู่ครองเยอะแยะมากมายเลยครับ เออเห็นไหมคนราศีกันเนี่ย เจอวิบากกรรมครั้งใหญ่เลย ปีที่แล้วและปีก่อนนู้นเพราะอะไรดาวพฤหัสบดีป้วนเปี้ยนอยู่แถวดาวเสาร์นะครับในช่วงโควิดรอบแรกรอบสองพอมาเป็นรอบสามรอบสี่ก็ลงอริอีกนะครับแต่ดาวพฤหัสบดีจะเดินหน้าแล้วเข้าสู่ราศีมีนนะครับก็กลายเป็นว่าได้ตำแหน่งเกษตรในภพปัตตนิอ่ะพลิกร้ายกลายดีเลยครับกลายเป็นว่าคนราศีกันเนี่ยกำลังจะ ดวงเปิดละกำลังจะดีละ มฤตยูก็ทำร้ายคนราศีกันมานาน เจ็ดปี เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรหกปีเนาะกำลังจะเจ็ดปีเนี่ย พลิกผันในเรื่องของมรณะแปลว่าอะไร จะสำเร็จจะสำเร็จก็พลิกกลับกลายเป็นว่าไม่สำเร็จสักที มรณะสูญเสีย เห็นไหมครับมรณะแปลว่าสูญเสียแปลว่า เสียใจโศกเศร้า เจอแต่เรื่องโศกเศร้าเรื่องเสียใจเรื่องผิดหวัง ไม่สมหวังสักที กรกฎาคมจะย้ายเนาะไปสู่ภพสุภะแต่เป็นแค่ช็อตแรก เดี๋ยวเขาจะย้ายกลับคืนมาในช่วงธันวาคมเนาะดังนั้นเนี่ยเดี๋ยวรอติดตามคำพยากรณ์กดกระดิ่งเอาไว้เนาะในช่วงนั้นแล้วกันทีนี้ เห็นไหมคนราศีกันเนี่ย มรณะเบียนบ่อน สมไม่สำเร็จเกิดความทุกข์ยากจิตใจไม่ไม่ดีสักทีแต่เดี๋ยวดาวมฤตยูย้ายก็ดีแล้วดาวพฤหัสบดีเนี่ยตกอริ เจอดาวเสาร์ มาตกอริอีกอ๋อไม่ดีสักทีเรื่องคู่ เรื่องครอบครัวมั่นคงไม่มีความหลักฐานอยากจะมีบ้านมีรถมีที่ดินไม่มีสักที มีอุปสรรคมีปัญหาเก็บเงินไม่ได้สักทีเนี่ยปัญหาเจ้านาย ก็ลำบาก อืมตอนนี้นะครับเห็นไหมไม่ดีสักทีแต่เดี๋ยวดาวพฤหัสบดีเข้าสู่ราศีมีนอ่ะดีละนะครับ อดใจรออีกนิดนึงเขาดาวเลยในช่วงแปดเมษายนสามสิบมีนาคมอีกประมาณสิบวันก็จะเข้าสู่ราศีมีนเป็นเกษตรแล้วรู้สึกว่าพี่ของผมบอกว่าจะดาวดาวพฤหัสบดีนะจะไม่ถอยหลังมาราศีกุมอีกแล้วในภพอริถ้าเป็นไปตามนั้นจริงๆนะสาธุเลยคือคนราศีกันเนี่ยจะได้แบบว่าเออหมดวิบากกรรมจริงๆอย่างน้อยก็แค่ล่าช้าดาวพฤหัสบดีถอยในราศีมีนก็ถือว่าแต่ยังเป็นเกษตรก็ถือว่ายังได้คุณที่ดีประโยชน์อยู่แต่มันแค่ล่าช้า นิดเดียว ไม่ถือว่าไม่ได้นะแต่แค่ล่าช้าเห็นไหมครับก็ถือว่าโอเคเลยดังนั้นเนี่ยก็ภาวนากันแล้วกันเนาะให้ดาวลาดาวพฤหัสบดีเนี่ยดาวคู่ดาวมั่นคงเนี่ยไม่ถอยหลังมาภพอริก็แล้วกันเนาะเพราะว่าการถอยหลังของดาวพฤหัสบดีเนี่ยมาอริถือว่า อืม เสียเยอะมากเสียยิ่งกว่าตอนดาวพฤหัสบดีในอริอีกเพราะว่ามันถอยหลัง ทั้งถอยหลังทั้งเข้าอริไงถูกไหมครับดังนั้นเนี่ยมันลายมากก็ภาวนากันแล้วกันว่าขอให้ดาวพฤหัสบดีไม่ถอยมาอริก็แล้วกันเนาะในช่วงกลางปีหน้าเนาะเออเออไม่ใช่ขอโทษครับกลางปีนี้นะครับเพราะว่ามันเปลี่ยนเพิ่งเปลี่ยนปีมาเนาะอืมเพราะเดือนกุมภาพันธ์เองเนาะ ประมาณนี้นะครับยังไงก็ยินดีด้วยกับสิ่งที่จะเกิดขึ้นนะครับมีดราม่าเล็กน้อยนะครับ อ่าเมื่อสักครู่นี้เนาะก็ยังไงก็เข้าใจกันด้วยเนาะแล้วก็ให้ยาแรงไปนะครับอาจจะพูดกระทบ ใจดำใครก็ต้องขออภัยณที่นี้ด้วยนะครับยังไงก็หวังดีนะครับอยากให้คุณทุกคนเนี่ย แก้ไขได้จริงๆเพราะผมตั้งปณิธานว่า เข้ามาวิชานี้เข้ามาศาสตร์นี้เข้ามาทำอาชีพนี้เพื่อช่วยเหลือคนจริงๆไม่ได้จะมาแค่อวยไม่ใช่จะมาแค่ หารายได้เป็นวันๆนะครับแต่ผมได้ได้รายได้ก็จริงแต่ก็แลกมาด้วยการที่ต้องช่วยเหลือแล้วก็หาวิธีการแก้เรียนรู้กับมันเพื่อให้แก้ได้จริงๆเนาะยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะครับเนี่ยก็ยินดีด้วยกับสิ่งที่จะเกิดขึ้นในอนาคตเตรียมรับแล้วก็ปรับปรุงแก้ไขพัฒนาตัวเองด้วยนะครับจะได้ไปสู่สิ่งที่ดีจริงๆสามารถติดตามคำพยากรณ์ได้ในคลิปหน้าอย่าลืมกดกระดิ่งเอาไว้จะไม่พลาดคำพยากรณ์ในครั้งถัดไปฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ